สวัสดีค่ะ ปู่ช็อกหลานเอาเงินบำนาญมาตัดเกลี้ยง เก็บเศษแบงก์ได้เต็มถังบอกซื่อๆ อยากเป็นพ่อครัว กลายเป็นไวรัลในโซเชียลหลังมีการเผยภาพหลักฐานพร้อมเล่าเรื่องราวของหลานชายแสนซน ที่นำเอาเงินบำนาญของคุณปู่มาตัดเป็นชิ้นๆ เพื่อเล่นทำอาหาร ตามรูปภาพที่ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กมันจา เป็นภาชนะสีน้ำเงินที่เต็มไปด้วยธนบัตร สิบ ริงกิต และ ห้าสิบ ริงกิต ซึ่งถูกตัดออกเป็นชิ้นๆ พร้อมแคปชั่นบรรยายสถานการณ์ต้นเรื่องว่า ช่วงปิดเทอมหลานชายจะอยู่บ้านต้องระวังอย่าปล่อยให้เขาไว้ตามลำพัง เมื่อเขาเอาเงินบำนาญมาตัดทิ้งจนหมด โดยบอกว่าเขาอยากเล่นทำอาหาร ทั้งนี้พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เปตาลิงจายาประเทศมาเลเซีย ซึ่งหลังจากโพสต์ออกออกมาก็ได้รับปฏิกิริยา มากมายจากผู้ใช้โซเชียลมีเดีย บางคนตลกน่าขบขัน บางคนก็ตกใจกับภาพที่เห็นและบางคนที่บ้านมีเด็กวัยกำลังซนก็ต้องรีบไปเก็บของที่มีค่าให้พ้นมือเด็กเลยทีเดียว เงินบำนาญของคุณปู่คงกระจายไปทั่วทุกที่ในบ้าน ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลานๆจะใช้เงินมากมายไปกับการทำของเล่น ตอนนี้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์พวกเขาสำรวจทุกสิ่งรอบตัว การพัฒนาจิตยังมีบทบาทในกระบวนการปรับเปลี่ยนสิ่งที่พวกเขาสัมผัสด้วย คุณปู่สามารถลองนำธนบัตรที่เสียหายไปที่ธนาคารแห่งชาติได้ บางทีพวกเขาอาจจะช่วยได้ค่ะ ขอขอบคุณสนุกค่ะ